ฮัลโหล วันนี้นะคะเราจะมากินสายไหมกัน ซึ่งตอนนี้เรามาลงคลิปเติมไอ YouTube ให้เราแล้ว เติม YouTube ให้ทุกคนแล้วเพราะว่าคือเราลงปัจจุบันนี้เราลงคลิปแกะกล่องสุ่มแล้วก็ลงแรไป อืมเธอกิน อันนี้นะคะคือ สายไหมจากที่เดียวกันเลยแต่ไม่ใช่ร้านเดียวกัน สีชมพูที่จริงมีสีฟ้าแต่ว่าเราชอบสีชมพู แนะนำว่าค่อยๆกินนะทุกคน อร่อย
วางไปเลยครับ
ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเปิดลูก เอาไว้กัน มาตั้งในดีเออ
อร่อยมาก
ผ่านมาสองรอบ ไหน งั้นไปกันไหนดี ห้าสามสิบก็เป็นอะไรเก้าสิบนะสามเก้าสิบบาท
เอาสิบบาท
นี้ เป็นสองร้อยเก้าสิบสองร้อยเก้าสิบสอง อยากไปลูกพี่เอาไหม
เอาได้ได้ เอาเอาผ้ามาหน่อยผ้ามาหน่อย
ผ้าอยู่ข้างล่าง
มีมีถุงสักถุงไหม
ถุงก็อยู่ข้างหน้านี่ถุงอยู่ข้างหน้านี่ เดินมาเอา ใส่ถุงนั่นไปเลยพ่อใส่ถุงถุงผ้าน่ะ
เรียบร้อยพี่ ครับ
เขาไม่มีถุงห่อให้เลยบอก
อ่ามันอยู่นี่ในบ้าน คือความหมายคือพ่อจะไปเช็ดมือเฉยเอาน้ำ
นี่ไงที่ชูเปียกเอาไหม เอา เอา
ลูกละสิบห้าบาทนะครับ
เอาอีกไหมทิชชู่
รักเดียว
แนะนำวิธีกินที่ถูกต้องคือ
ทิ้งใส่นี่ขยะ
หยิบมาคำเล็กๆหรือคำใหญ่ๆก็ได้
อุดหนุน
ที่เอาเข้าปาก
ทองประเสริฐ
อม
พันทองประเสริฐที่เขาแจกขายตามตลาดลูกใหญ่
อืม อืม เมื่อกี้เดินมาไอ ในวัดมีแกะถุงละสี่สิบบาทว่าจะซื้ออยู่
อร่อยไหม
เดินเร็วกันสองพ่อลูก เนื้อสวยอยู่นะม
ไปแล้ว